นี่ทุกคนก็ได้อีกแล้วเนาะ ตอนนี้ถือว่าได้สี่ห้าตัวอู้ได้หลายเลยตอน นี่หมานเนาะ โอ้ถึกอีกแล้ว เบิดโอ้ถึกปรากฏอีกเนาะ ตอนนี้ถือ สบายดีเด้อทุกคนมื้อนี้น้องออนพาทุกคนมายามมองเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆทุกคนเบิ่งอู้หมอกกำลังเต็มเลย ส่วนใหญ่แต่ละท่าต้องมีวักเนาะที่ทุกคนเห็นน่ะเป็นโทมันโปมน้ำเนาะเขาจะเอาโปมไปใส่ไปอาบหรือว่าไปหด หมักข้าวโพดประมาณนั้นน่ะเนาะ หันก็ถือปลาคอใหญ่เนาะ <laughs> ถือไม้ปลาคอใหญ่ สิมานอยู่เลยทุกคน ไก่มันก็ลงมา บรรยากาศยามเช้าๆหินเนาะอันนี้เนาะ เป็นตาบ่ได้ ถึกแต่เท่าเนาะ ใช่ไหมพายเหรอก็สิพาย โอ้ไม้น้องคำไว้เต็มหมดเลย มีปูมีปลา มื้อนี้สวยเนาะ เด้ทุกคนกำลังได้ตัวหนึ่งเนาะปลา ก็ปลดเอาอยู่เนาะ ก็เลยอื้อ ขาดเบิดละมองกัน เอ้า <laughs> เบิด เบิดละมอง กำลังได้ตัวเดียว ตอนตัวนี้ ได้ตัวหนึ่งโอ้ยมีแต่เท่าเนาะ เปื้อนม่อนเปลืองมองซื่อๆจะมาใส่ใส่ ไปอีกเนาะไปยามตอนต่อไปอีกเนาะตอนทวีตได้ตัวหนึ่งเออได้สองตัวเนาะตอนทวีต โอ้โหผูกใส่นี่ไว้ นี่ทุกคนตอนที่สองเนี่ย ขาดบ่มามองก็สู้ชีวิตอีหลี หากินอยู่น้ำเซนี่ก็ยากทุกคน บ่แม่นเรื่องง่ายๆเพื่อสิได้ปลาตัวหนึ่งเนาะ มื้อโชคดีก็ได้มื้อโชคดีก็บ่ได้นะทุกคน โอ้ทุกคนบรรยากาศโอ้ แปลว่ามันยามเช้าตะเวนบ่ทันได้ขึ้นเนาะ มันยังเช้าๆอยู่ มันก็มีแต่หมอกแต่ควันเนาะขึ้นมา
ป้าบอกเขามาเลย
เด้อนี่ทุกคนกำมันอยู่ใดเด้อตอนตัวนี้เด้อได้สามตัวอู้เต็ดยังไงเนาะมานมานนี่ออกมาแล้วขาดบดน้ำมองจะจีกอยู่ขวขวแนวนั้นหัวเจ้า
โอ้ยมอง กินก็แห้ง
แม่นบ่โอ้มองถึงมันยังถือเอ้ยหมานหมานหมานเด้อทุกคนเด้อสองตอนได้อยู่สี่ห้าตัวเนาะก็พอได้กินเนาะดีกว่าบ่คิดว่าหาอีหยังเนาะปลาแถวนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นปลานี่ทุกคนก็ได้อีกแล้วเนาะตอนนี้ถือว่าได้สี่ห้าตัวอู้ได้หลายเลยตอนนี้หมานเนาะโอ้ถึกอีกแล้วเบิดโอ้ถึกปลากดอีกเนาะตัวนี้ถือว่าหมานโอ้ยังอีกสองตอนนะสี่ตอนเราใส่ไว้ก็หมานอยู่ได้เด้อผู้ปลดก็จีกกันเลย <laughs> แบบรู้เรื่องหมานเนาะเวลาปลดปลาแล้วเขาก็ทิ่มใส่น้ำเหือไว้เนาะโอ้ถึกอีกแล้วเนาะโอ้ปรากฏปลาย้อนแล้วยังอยู่ในสองโตแต่บ่ทันได้ปลดอยู่ในหม้องเนาะโอ้ยมองก็ขาดเพิ่นขาดก็ยังถือเนาะถือว่ามีปลาหลายเติบเนาะหัวกันของเขาเขาปีใกล้ๆแล้วเนาะความสุขอิ่มเนาะนี่ทุกคนปลาเราลงยางแล้วเนาะโอ้ยเหือดต่ำแต่ทุกคนม่านอยู่เลยเด้อก็สิว่าลึงเอารถซะนี่ละอีเลยฮะถึงนี่ทุกคนเขาได้ปีกเนาะโอ้ขาดบนน้ำมองกันทันดึง ผู้ยามมองเลยก็หวดหวดดึงกาดกาดดึงมองก็แบบว่าบ่เสียดายเลยนะมืออาชีพขนาดเนาะ น้องกำลังปลดเอาปลาอีกเนาะโอ้ปลาโตที่สอง มายามสองตอนก็ได้หีบหนึ่งเลยเนาะ หีบหนึ่ง
ปลาซอย
โอ้อันนี้ปลาซอยเนาะ ปลากดนี่ก็ได้ตัวหนึ่ง นี่ ไปไปดู ตอนต่อไปอีก เนาะทุกคนเราสิพายลงไปลุมเพนเลยเนาะ เขาเจ้ากำลังยามมองอยู่เนาะ เดี๋ยวอ่อนซุ่มให้เบิ่งเนาะ นี่ ฟูนะประมาณนั้นเลยเนาะ โอ้โหเราพายเรือเก่งดีๆเราพายเรือจวดจวดจวดคาเรียนน้ำพระทะเลสวยมาเลยเนาะ มืออาชีพ นี่เนาะทุกคนเราก็พายมาเนาะบรรยากาศ เขาเจ้าใส่โมงลายเนาะแถวนี้เนาะไปว่าปลาแถวนี้ลายกว่าแถวเทิงแถวเทิงยังบ่สู้ หลายเนาะแต่ว่าแถวนี้ได้ปลาลายกว่า ได้อยู่บ่ <laughs> มายามมอง
ไล่บ่ ไปแต่คำไล่บ่ได้มาบ่ ไปใส่อยู่ใส่ล่ะ บ่ได้ข้างบ่หัวคัน <laughs>
โอ้เนาะ <laughs> แท่นี้มันจะเป็นน้ำไหลนะทุกคน
ไล่บ่
บ่ได้ยิน
มาจอบเอาแต่เลิกเลยเนาะ เอาเรื่อยๆไปย้อนหันเบิดอีดอกแล้ว
เอาเลยเหรอ โอ้แค่ไปย้อนลายเนาะเขาจะมักมาใส่เลยทุกคนบรรยากาศ
ใส่ปีแล้วว่าหาเลย
กอกแกกเนาะทุกคน โอ้ผักหลอกไข่ก็หลายๆเนาะหลอกไข่กินเนาะ นี่ โอ้ปมมองลายเนาะ โอ้ โอ้เราได้ปลาแล้ว ได้บ่ปลา <laughs> ลูกครับอีลูกครับเงียงเหือ เนาะสุดท้ายก็ฮอด ของเพิ่นสิยำมองเนาะก็ใส่เบื้องกองแกงเนาะทุกคน นี่มองบักใหญ่ๆมันนะ พูดเนาะเส้นมอง มองหรือเพียกนี่ลูกค่ะ โอ้มอง คือใหญ่โอ้จนน่ะกระโดมเนาะ อายุเพิ่นก็เจ็ดแปดสิบปีเลยเนาะบ่ธรรมดาแปด เจ็ดสิบปลายแปดสิบแปดสิบปลายเนาะ ขนาดเราก็ยังมาใส่เพียกใส่มองได้เนาะ โอ้นี่เก่งอ่ะ มาไกลแท้มองเจ้านะ วันนี้บ่ทันได้เห็นอยู่มอง
อย่าเทโตเฮ้ย
ทีมงาน ทีมงานพวกเพิ่น
ปลามันน้ำไหล
ไม่ โอ้เลยเห็นแต่มองไป โอ้มันหนักอย่างขี้หินจ้ะ
บ้านมันบ่อะไรมายามเพิ่นสิฆ่า
จะใส่ไว้นี่แต่ล้นแล้ววะเนี่ย
ฮะ
จะใส่ไว้นี่แต่ล้นนะ คือสิล้นเติบค่อยเบิ่ง มองเจ้านี่นะ จุดขี้ดินจับเบิด หนักนะ
นี่เขามาผูกว่า ออกมาหันได้เอ้า โตสองโต
เพิ่นก็ฮู้ก็บ่ได้ยินปานใดนะพ่อเฒ่า
ที่นี่
โอ้ล้างมองไปนำ โอ้ เป็นยามมอง เขายามมองทางใต้คือหลายอีดีวะทางเฮาคือบ่ได้ หรือว่าปลาอยู่ทางเมืองโคงเมืองมุนมันหลายกว่าบ่ เนาะ ยามเก็บยามมองเด้อทุกคนบรรยากาศ
ว่าเจ็บแอวเลย
ดึงได้ก็เจ็บเอง เพิ่นว่า ได้อีบ่ โอ้ วิธีการยามมองทุกคน ใครยังมาเป็นเคยทางใต้นี่จื่อไว้ หาอยู่หากินเนาะ หาแนวอยู่แนวกิน
ฟังกูไรป้าหนูมีละหาโล
อยู่นี่นี่บ่
อืม
โอ้เสียดายเนาะมื้อนั้นข้อยบ่ได้มานำเจ้า โอ้
คืออะไร
มื้อนี้จะต้องมาแน่มื้อนี้ คนธรรมดาเด้อทุกคน เยอะๆๆเพื่อสิได้นะ โอ้ขี้หิหนักนำขี้หินจ้ะก็พอแฮง
ที่ดินยังหลายถึงหม้อ
ทุกคน บรรยากาศตะเวนกำลังสิขึ้น ที่นี่ก็เป็นหาดทราย โอ้หาดทราย เมื่อเนาะทุกคนบ่ได้แล้วก็เมื่อเมื่อกันเด้อ <laughs> ได้อยู่บ่เจ้าน่ะ เอ้า ได้สองโตโอ้กันมานอยู่เลย
เอาแต่นี่เนาะพยอนนะ
ก็พอได้กิน เนาะ โอ้
พ่อพยายามมาแล้วพูดที่รอดอยู่หัน
<laughs> ได้อยู่บ่ อะไร
<laughs>
โอ้สงสัยมายามแต่กลางคืนหมดแล้วหัวโคมแล้วนิดเลย คือเป็นธรรมดาเนาะ โอ้
ช่วงกันละ
โอ้สวงกัน โอ้เต็มเฮือเลยเนาะปลาจะบ่เต็มเฮือกระทงยาง
น้อง
มองเนาะ
บ่ได้พูดว่าอะไรนี่ฮะ
เฮือคือสิจมทุกคนบอกแต่บ่จมนะแปลก มานเนาะเฮือเนาะเฮือมานหั่นแหละ
ได้บาดมันบ่ได้ก็บ่ได้
โนบาดมานก็มานแนวนั้นแหละค่ะ มันมานค่ะ
ทางหม้อนี่แล้วเจ็ดแปดโตมองนี่ มองสามหูนี่
เอาแล้วพอได้กินเนาะ
อืมเด็ก
กินก็บ่พอ
โอ้ยโถ
กินก็บ่พอเนาะเซียนพาย
นี่บ่แม่นบ่
บ่แล้วมองหัวหน้าล้ำกับมองหัวหน้าเฒ่า
ขึ้นมาเรามอง ตอนแรกแหกมานแต่สิมานนำตอนตัวนี้แหละ ดูกันตอนสุดท้ายสิมานบ่ เอ้าดึงกันออกอีกแล้วขาดเบิดน้ำมองกัน เออมองตัวนี้มีแต่ถือมองจะอยู่ดูเมื่อกี้มันตายใหญ่โพด
เขาเมื่อชีวิตไรได้เหรอ อ้าว
มองอยู่หันเหรอวะ
มันร้อยพูดอยู่ตัด
โอ้ นี่ตัวนี้มีแต่ถือตามมองตัวนี้นะ ปีน
นำบุ
เอ้า นี่ทุกคนฟรีถึกเบื้องตะเวนกำลังขึ้นเนาะ
อ่ะนี่พอพูด
นี่ไปเลย อู้ ลูกคำ ลูกคำ โอ้ได้มาปลาตัวหนึ่ง โอ้ปลาตัวใหญ่เนาะตัวนี้นี่แหละเนาะ นี่หมานอยู่เลยทุกคน ได้ปลาตัวใหญ่เลยเนาะ อุ้ย ตัวใหญ่เนาะ อืม โอ้เสียงห้องก็มีเนาะ กะไรอยู่ปลาตัวน้อยๆได้ สองสี่หกแปดสิบได้สิบอยู่หันสองตัวสิบสองตัวหมานหมานได้แล้วพอได้กินแหละตอนเช้าหมานหมานโอ้
โอ้ยปาตรี โอ้โห
มันก็โพด มื้อนี้นะบ่มานแล้วสิว่ามาแต่ละมื้อได้ได้กว่านี้ ได้โต มันได้บ่ฮะนุ่มคำ โอ้ตัวนี้ก็มา ซ้ำนี้ก็ดีแล้วทุกคนเนาะ แล้วเบิดนะมองสีตอนเนาะเฮาก็สิได้เมื่อเด้อทุกคนก็ขอบใจทุกคนหลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจ ส่องน้องออนสาวลาวใต้เดี๋ยวน้องออนสิเมื่อเก็บผักบงนี่หยังนี่ก็เมื่อเนาะทุกคนหันท่าหวานน้องออนสิได้ นี่ตะเว็นก็กำลังขึ้นเนาะ บรรยากาศก็ประมาณนี้เด้อทุกคนก็ขอบใจทุกคนหลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจน้องออนสาวลาวใต้เด้อเดี๋ยวน้องออนสิไปหาซื้อมองมาใส่คือกันเนาะทุกคนเนาะ น้องก็อยากใส่มองคือกันตะกี้น้องออนใส่เนาะตะกี้เดี๋ยวนี้บ่ได้ใส่แล้วเนาะ สองปีแล้วบ่ได้ใส่เนาะนี่เบิ่งปลาปลาจากธรรมชาติเด้อนี่เด้อ จากธรรมชาติ เนาะสุดท้ายก็มาฮอดเนาะทุกคนฮอดท่าน้ำเด้อเนาะ นี่ทุกคนฮอดท่าเฮาเด้อเฮาก็สิเก็บผักขึ้นเมื่อเนาะ เก็บผักบงเนาะ ผักบงผักบงปลาเพ็งดอกผักบงค่ะ
โอ้ขี้หมู
ผักบงขี้หมู ขี้หมูโอ้เหม็นขี้หมูเนาะ นี่ ผักบงแคมทานะคันยามน้ำท่วมนี่มันก็ งามๆเด้อนี่ เก็บมื้อกินกับตำหมักแตงเนาะ นี่ทุกคน ผักบงเนาะ เดี๋ยวจะเราขึ้นเก็บมักถั่วมักแตงขึ้นไปเลยเนาะ เนาะเราซาน้ำเพื่อเนาะมาแล้วเราก็ซาน้ำเพื่อเอามองออกมาเนาะเฮาก็เก็บผักบงเนาะ น้องออนก็สิได้จบคลิปไว้ น้องออนก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อทุกคนไว้พบกันคลิปหน้าฝากทุกคนกดติดตามช่องน้องออนสาวลาวใต้เลยทุกคนเพื่อกำลังใจน้องออนที่คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้น้องออนขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อบ๊ายบาย